你懂的。

Vennetse mm -hmm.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  ใเราแล้วไหมาคตนะมาซ้อมหน่อไม้บั้มเนาะหน่อไม้บั้มดวงนี้วะอันตอนสับสอ้อมจับๆข้ามเห็นมันบั้มก็เลยตัดมาลายมาทีแก้เแก่ เท่เลยสะดนี่นทำไมบ้านดรดมีลม,ม,มบ้าไงเป็นเอาไม้สรงไพาอยู่นะานเขาจุ้งไว้มันเข้าสามารถ หอกันเลยต้องญาต้องมากรนตรงบบงามๆงามวนามมีตอรงบ้นๆรงงามๆทั้งนั้นะถ้านั้นก็โหลขึ้นมาปุ๊บแ่ะโกัแห้งโกักัดเนาะอกัเลยต้องไป ยาิมันมากค่ะานีห้องนห้องทุกคนเก็บอาไา กลิ่นปัลเลนี่จ็นีกัะป๋ง้ากกำลังนะ้อ,อดยต้องไปกับไ,ได้กินแล้วก็ตัดทิ้ออกอันเดีวยวนะ ต้นแต่กบถงบ้นอไนี่โดโอ้ยนีกเเจอคเก,กิดแต่รูปจุดปรหอนข้างในมีหมดากอันนี้เป็นตไม้ทางทางมัน้นมามันทางไม้มันก็เลยเป็นแบบนี้ กะสีต้มจำเจีวตัวน้อยเทาก็เอาเข้าวะน่านเอางูก็เอาเาก็ไม่ได้กินเนาะเอามาดูหน้อยดูในอันนี้ก็เอามาเอามาให้หมดแดดระบาดในท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเอ้ยนี่อาบสิลาให้สะอาดสะอาด ต้องเอาลางเต็มนะ้นนะมันนีพอดีมอซสส้ำตัดหางากออกเหมือนกับเอ็น้ำไมบ้านหนักหนะี่เนาะต้มในแซบในต้มหลาแซบหายอ้อันนี้จะได้ดตัดมานน้อยยังไง กหนได้หลย

Nå kan jeg legge oppi mer.